หลังจากขึ้นเขาเหนือกันแล้ววันนี้เราลองมาล่องใต้กันบ้างกับเส้นทางตู้ล้างรถหยอดเหรียญ Catcarwash
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่มื้อเช้าเนาะที่โรงแรมมาลาเกตหัวหิน
มาสัมผัสกับบรรยากาศสุดชิลณริมชายหาดกับทหารม้าที่เหมือนจะหลุดจากยุคกรุงศรีว้ายไม่ใช่ โอ้โหเคิมตามเลย และพาเดินทางมาดูยังสถานที่ตั้งของล้างรถหยอดเหรียญ Catcarwash ของลูกค้าที่ไม่ลับอีกต่อไป บอกเลยว่าพร้อมเปิดให้บริการกันทั่วหน้า ในการบริการก็จะเป็นตู้ล้างรถรุ่น Cat ทู Built-in ติดผนังที่ให้ทั้งพื้นที่การจอดรถนี่ดูโล่งขึ้น บอกเลยว่ามาน้อยแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อท้ายกันด้วยการพาชมอุทยานพระบรมราชานุสรณ์หรืออุทยาน ร.สอง อ่าโทษนะครับ ทางไปชมหุ่นขี้ผึ้งนี่ไปทางไหนครับ ก็นี่แหละเว้ยหุ่นขี้ผึ้ง โอ้โห พอดีนึกว่าคนจริงๆ เหมือนเหลือเกิน และบ้านเรือนไทยที่แสนจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีของการถ่ายทำหนังละคร โดยจะเป็นการจำลองบรรยากาศการใช้ชีวิตของผู้คนในยุคต้นรัชกาลว่ามีความเป็นมายังไง และทั้งหมดนี่จะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อได้ เพราะนี่คือช่วงน้องเหมียวพาเที่ยว ก็ทำการเดินทางจากกรุงเทพเพื่อมุ่งหน้าลงสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อไปหน้างานลูกค้าที่หัวหินกันครับ ถ้าพูดถึงหัวหินนี่หลายคนคงจะต้องนึกถึงว่าเป็นถิ่นมีหอย แต่จริงๆแล้วหัวหินนี่มันมีอะไรมากกว่าหอยนะครับ ผมจะเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟัง หัวหินเนี่ยนั่นเป็นหนึ่งในอำเภอของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เดิมทีนี่มีชื่อว่าบ้านสมอเรียงหรือว่าบ้านแหลมหิน สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเอง ซึ่งเมื่อก่อนนั้นก็เป็นเพียงแค่หมู่บ้านเล็กๆขนาดหนึ่ง มีราษฎรเนี่ยอาศัยอยู่ไม่มากนัก เน้นการประกอบอาชีพทางด้านการประมง แต่ต่อมาเนี่ยราษฎรในเขตท้องถิ่นอื่นๆ อย่างจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็ได้อพยพเข้ามาทำมาหากินบริเวณหัวหิน เลยทำให้ชุมชนเล็กๆนี่ขยายตัวใหญ่มากขึ้น และมีความเจริญมากขึ้นนั่นเองล่ะครับ ถ้าพูดถึงหัวหินเนี่ยก็คงจะนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวได้เยอะแยะแบบนับไม่ถ้วนกันเลยทีเดียว มีตั้งแต่หาดหัวหิน หาดสวนสนประดิษฐ์พัฒน์หาดเขาตะเกียบ สถานีรถไฟหัวหิน ตลาดโต้รุ่งหัวหิน ซิเคดา และอื่นๆอีกมากมายเยอะแยะเลยที่แอดมินยกมาพูดไม่หมด หากอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถไปค้นหาดูได้ตามช่องทางอื่นๆ มันเยอะจริงๆแอดมินบอกไม่หมด และเราก็มาถึงยังสถานที่พักณริมชายหาดสุดชิลบรรยากาศมันช่างน่าเอาหัวโหม่งน้ำเย็นๆเหลือเกิน นอกจากบรรยากาศที่แสนจะชิลแล้ว เราพามาดูการจัดลักษณะรูปแบบอาหารที่ไม่เหมือนที่ไหนกันมาก่อน จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่มื้อเช้าเนาะที่โรงแรมมาลาเกตหัวหิน เช้านี้เราจะมากินเต่ากัน เดี๋ยวมันจะมาดูกันนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงว่าแล้วมาลองเลย นี่นะคะ เป็นน้องเต่ากับน้องกระบองเพชรโอ้โหเป็นเบเกอรี่ตอนเช้าน่ารักมากนี่น้องเต่า อันนี้น้องกระบองเพชรตัวนี้เป็นมาการองนะคะ เหมือนที่เนี่ยค่ะเขาจะขึ้นชื่อพวกเบเกอรี่อะไรแบบนี้มากๆ แล้วก็เช้านี้เนาะเราไม่อยากกินอะไรเยอะเราก็เลยเลือกเป็นปาท่องโก๋น้องเต่าแล้วก็น้องกระบองเพชรนะคะ แล้วก็เชดดาร์ชีสนะคะมอสซาเรลล่าชีสแล้วก็ผลไม้เท่านั้นเอง เราจะมาชิมเต่ากันนะคะ มีไส้ไหมเนี่ย ไม่มีไส้ น้องเต่าโดนขาดครึ่งแล้วว่า อืมอืมเป็นรสชาเขียวนะคะ อร่อยมาก อืมเรามาชิมน้องกระบองเพชรกันบ้าง น้องกระบองเพชรเป็นมาการองนะตกแต่งมาสวยมากอะ create มาก อืม อร่อย คือเขาจะมีความแบบไม่หวานมากนะคะ อร่อยมากเลย อืมนี่ผลไม้
โดยสไตล์โรงแรมแห่งนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีความเป็นโมร็อกโกผสมผสานกับความเป็นอลาดินอินเดียแทบจะทะลุสายตาบรรยากาศโดยรอบๆก็จะประมาณนี้ มีน้ำพุให้คุณได้ยืนเหม่อมองเวลาไม่รู้ว่าจะมองอะไรอีหยังวะเนี่ยบรรยากาศยามเช้าจะสดชื่น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อภาพตรงหน้านี่เป็นวิวทะเลสุดสบายตาสบายตาไม่พอสุดลูกหูลูกตาด้วยความสวยงามบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่ต้องไปหาเหตุผลของมันเพราะความสวยงามเนี่ยก็เป็นเหตุผลที่น่าจะเพียงพอแล้ว ยืนลอยได้ไม่นานเนี่ยก็มีวีรบุรุษควบม้าเวียนเข้ามาทักทาย มันจะเท่ไปไหนป๋าอย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลยและเราก็ได้เดินทางมายังสถานที่ตั้งร้านของล้างรถหยอดเหรียญ Catcarwash สาขาแฟรนไชส์ โอ อี เอ็ม โดย Catcarwash สาขานี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ปตท.หินเหล็กไฟซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพี่โป่งหินเหล็กไฟแม้แต่น้อยแต่ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาลองใช้บริการได้จะมีให้บริการด้วยกันถึงสามช่องกับการใช้งานตู้ล้างรถแบบสี่ระบบพิเศษระบบดูดฝุ่นหนึ่งในสามเครื่องบอกเลยว่าพกมาแต่รถส่วนอุปกรณ์เรามีให้บริการกันแบบฟรีๆเที่ยวทะเลหัวหินช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างหลายคนฝากถามมาเราก็เลยแวะพาชมบรรยากาศทะเลช่วงบ่ายกันถึงอุณหภูมิโลกนี่จะร้อนแต่ว่าทะเลนี่ก็ยังคงพัดพาลมเย็นๆให้คุณได้ชื่นใจได้วันที่แอดมินไปเนี่ยก็จะเป็นช่วงวันธรรมดาปริมาณผู้คนนี่ยังถือว่าน้อยอยู่หากเป็นวันหยุดคงจะคึกคักกันเลยทีเดียว และสุดท้ายก่อนเดินทางกลับกรุงเทพเนี่ยเราก็ได้ทำการแวะชมสถานที่สำคัญของไทยกับสถานที่อุทยานพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรืออุทยาน รอสองนั่นเองโดยสถานที่นี้นะครับเนี่ยตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำแม่กลองตำบลอัมพวาอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามติดกับตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยมีเนื้อที่สิบเอ็ดไร่บริเวณที่ก่อสร้างอุทยานพระบรมราชานุสรณ์เนี่ยพระราชสมุทรเมธีเนี่ยเจ้าอาวาสวัดอัมพวันเจติยารามเนี่ยเป็นผู้น้อมเกล้าถวายซึ่งที่บริเวณนี้มีความสำคัญเพราะเป็นที่ราชสมภพของรัชกาลที่สองภายในอุทยานพระบรมราชานุสรณ์เนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่อาทิเช่นมีเรือนไทยหมู่ห้าหลังจัดแสดงศิลปะวัตถุในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยพระแท่นบรรทมศิลปะจีนนอกจากนี้ยังแสดงความเป็นอยู่ของชาวไทยในสมัยรัชกาลที่สองเรือนไทยอีกหลังเนี่ยใช้เป็นสถานที่ซ้อมโขนละครในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ของทุกปีเนี่ยจะมีการจัดแสดงโขนถวายหน้าพระที่นั่งในสวนของอุทยานเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของรัชกาลที่สองนอกจากนี้เนี่ยยังมีสวนพันไม้ในวรรณคดีนานาชนิดกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบชนิดเช่นยี่สุนทับทิมหนูสารพีซึ่งเป็นพันธุ์ที่หายากให้นำมาปลูกภายในอุทยานกันเลยทีเดียว บรรยากาศภายในสถานที่เนี่ยก็จะให้นักท่องเที่ยวได้ซึมซับความเป็นอยู่ของชาวบ้านยุคก่อน บวกกับลักษณะของบ้านที่มีความเป็นเรือนไทยอยู่ยงเป็นเอกลักษณ์กับหุ่นขี้ผึ้งจำลองคนที่กำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งราวกับว่ามีชีวิต และบ้านเรือนไทยหลังคุ้นตาที่มักจะใช้เป็นสถานที่ถ่ายละครหรือว่าหนัง บอกเลยว่าบางมุมนี่ก็มีแอบหลอนเหมือนกันนะเมื่อได้ยินเสียงนี้
มาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโน
และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆ
สุ ภะคะวิโทเตนะสัพโพ
ถ้าหากยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยไม่มีสื่อโซเชียลหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็คงจะนั่งมองนกมองไม้อย่างที่คนสมัยก่อนเขาทำกันนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเส้นทาง Catcarwash สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวและสถานที่เกี่ยวกับอะไรเนี่ยรอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยสวัสดีครับ